กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปหาดาบชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันจัดอยู่ในตระกูลของอาวุธประเภทดาบใหญ่ครับ และนี่ครับ Watchdog Great Sword หรือดาบใหญ่ของสุนัขเฝ้ายามครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้มันพิเศษอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตรงนั้นนะครับ หน้าผมนี่ครับเป็นสถานที่ที่เราจะไปเอาดาบอันนี้กันนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะวาร์ปไปยังพื้นที่นี้อย่างไรนะครับ ในส่วนของพื้นที่ map ทุ่งหิมะนะครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรงนี้ครับ จารึกสุสานยักษ์ครับ ลงมาถึงจุดนี้เพื่อนๆ ถ้าจำกันได้นะครับ จะเป็นจุดที่เราจะไปเอาดาบซามูไรในตำนานนั่นก็คือ River of Blood ที่โบสถ์หย่อนใจใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆเลียบทางด้านขวาตรงนี้ไว้นะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ออกจากจุดพรให้เพื่อนๆเลาะทางด้านขวาไปเลยนะครับ เราจะผ่านในส่วนของที่เป็น monster ประเภทมือนะครับ อ่า ประเภทนิ้วมือน่าเกลียดขยะแขยงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลาะตามสันเขาตรงนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เจ้าพวกมือมันก็จะกระโดดออกมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ไม่ต้องไปสู้กับมันนะครับ ให้เราวิ่งไปเรื่อยๆครับ ผ่านตรงจุดนี้ไปเลยครับ แล้วก็พื้นที่ที่เราจะไปอยู่ด้านหน้านั่นเองครับ ขวามือเห็นไหมฮะ ระวังนะครับ ตรงนี้จะมีอีกหนึ่งตัวตัวยักษ์นะ ตัวใหญ่นี่ไง ขึ้นมาจากซอกหินนะฮะ วิ่งตรงไปเลยครับ ครับ และนี่ก็คือ dungeon ที่เราจะลงไปเอา item กันนะครับ เห็นไหมครับ ทางเข้าดูหรูอลังการเลยทีเดียวนะครับ พอเมื่อเราเปิดประตูแบบยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็สังเกตเห็นไหมครับ ด้านล่างมันยังคงมีเป็นลิฟต์ให้ลงต่อไปอีกนะครับ มันทำมาแบบค่อนข้างที่จะหรูเลยนะ ผมก็จำไม่ได้ว่าด้านใน dungeon ชั้นลึกสุดจะมีอะไรอยู่นะครับ แต่ในจุดที่เราจะไปฟาร์มเอา item ชิ้นนี้นะครับ มันไม่ได้อยู่ลึกนะครับ มันอยู่ต้นๆของ dungeon นั่นเองครับ แต่เนื่องจากว่าเจ้า monster ตัวที่ drop นี่ครับ มันค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็ฆ่ายากในระดับหนึ่งนะครับ พร้อมทั้งมันยังตีเราแรงด้วยนะครับ เพราะว่าอาวุธที่มันถือนี่แหละครับ ตรงนี้จะเป็นสุสานวีรชนสงครามยักษ์นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนเป็น item ที่เพิ่มค่าในการค้นหานะครับ ก็คือเป็นหัวเจ้ามนุษย์เงินอย่างนี้ครับ และ item อีกชิ้นหนึ่งที่มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีจะดีมากนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ นั่นก็คือเป็นหอกของราชาโลหิตจำได้ไหมครับ ที่ม็อกถือจะเป็นหอกสามง่ามนะครับ อันนั้นก็ skill ของเขาก็จะสามารถ ฆ่า monster ที่อยู่ในรัศมีของอาวุธได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าจะใช้งานยังไงนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆวิ่งลงมาเลยนะครับ หลังจากผ่านนักบวชเพลิงเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเห็นว่านี่ฮะจะเป็นเงาดำๆอยู่เป็นรูปแมวใช่ไหมครับ ผมก็ว่ามันน่าจะเป็นแมวนะ มันไม่น่าจะใช่หมา หรือเป็นหมาวะ และ monster ในบริเวณนี้นะครับมันจะเป็นเงานะครับเราจะยังตีมันไม่ได้ถ้ามันไม่โดนแสงเหลืองๆตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อย่างนี้ถ้ามันมาโดนแสงเหลืองๆแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนมันก็เราสามารถตีมันได้แล้วนะครับตอนนี้มันเป็นเงาอยู่นะ เห็นไหมครับตอนนี้มันโดนแสงมันก็จะนิ่งมันก็จะปรากฏกายขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆวิ่งลงมาช่องตรงนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนเอาอาวุธของราชาโลหิตออกมาครับ กดใช้ skill ครับเห็นไหมครับเลือดมันจะค่อยๆลดลงโดยที่มันไม่ต้องมาตีเรานะเพราะว่าเราอยู่พื้นที่ด้านล่างเราจะปลอดภัยนะครับ ถ้าให้เพื่อนๆขึ้นไปแลกไปสดกับมันในบางทีเราอาจจะตายได้ง่ายๆนะฮะ เออก็ใช้ combo สักสองชุดนะครับ ตอนนี้พอมันตายแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆขึ้นไปดูผลประกอบการครับเป็นไงครับ ไม่ drop นะครับ นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ drop ยากในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพก rune มาเต็มตัวนะครับก็ ผมแนะนำว่าให้วิ่งกลับไปจุดพรครับเพื่อเป็นการ reset นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเราไม่สามารถ warp ไปที่จุดพรได้ใช่ไหมฮะเวลาเราอยู่ในสุสานหรือ dungeon เนาะ เออก็ให้วิ่งกลับไปอย่างนี้นะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ นี่ครับพยายามดูนะครับว่า เปอร์เซ็นต์ในการค้นหามีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใส่ item พวกนี้เข้าไปนะครับเพิ่ม เปอร์เซ็นต์ในการค้นหานะครับอ่ะไปกันอีกรอบครับ เจ้านักบวชตัวด้านหน้าก็มี item นะครับเห็นไหมครับอาวุธที่เขาถือนะฮะเห็นไหมฮะ นี่นี่ drop อะไรไว้ฮะ นี่ครับได้แล้วครับเป็นคทาศึกเพลิงทหารนักบวชนะครับก็ถือว่าเป็นอีก item หนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสายศรัทธานะครับ ใครอยากจะบิวก็ลองไปดูได้นะครับก็ถือว่ามาฟาร์มทีเดียวได้ถึงสอง item ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป้าหมายหลักของเราก็คือเจ้าแมวหรือเจ้าหมาตัวนี้ไม่รู้นะนี่ครับ ล่อเขาให้เข้าไปตรงที่วงแหวนไฟครับเห็นไหมครับเหมือนจะพวกอิมนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ มาแล้วโอ้ยหลบไม่ทันนะเห็นไหมครับตัวมันจะเป็นเงาเงาอยู่นะฮะ ก็ให้พยายามลากมันมานะครับเดี๋ยวดูมันจะเดินเข้ามานะครับ อาวุธที่อยู่ในมือมันนี้คือแบบ หลายๆคนต้องการนะครับแต่เนื่องจากมันหายากนี่ฮะตัวมันโดนแสงแล้วใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆวิ่งลงกลับไปด้านล่างเช่นเดิมครับ เปลี่ยนเป็นอาวุธของราชาโลหิตครับนี่ครับ ดูครับโดนเข้าไปแต่ละดอกเนี่ยฮะ ขึ้นอยู่กับค่าพิศวงของเพื่อนๆด้วยนะครับความแรงนะ สักสองชุดนะครับถ้าถ้าใครเล่นสายเลือดเนาะ ขึ้นไปดูผลประกอบการครับ อ่านั่นไงมีไอเทมวางอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับมาลุ้นครับว่ามันคืออะไรฮะ ครับและนี่ก็คือดาบใหญ่สุนัขเฝ้ายามนะครับเราได้มาแล้วนะครับ Watchdog Great Sword นะครับ สุดยอดเลยนะฮะแหม่นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับเทปนี้ <laughs> เอาใจช่วยให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับฟาร์มแล้วก็ได้อาวุธชิ้นนี้มาโดยเร็วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่โต๊ะกลมนะครับแล้วก็จะไปหาลุงฮิวช์นะครับเราจะไปดูรายละเอียดของอาวุธชิ้นนี้กันครับ มาดูค่าระดับการเสริมพลังนะครับค่าระดับการเสริมพลังแข็งแกร่งจะเริ่มที่เกรด C นะครับแล้วก็ชำนาญจะเริ่มที่เกรด E นะครับ แต่ถ้าเราบวกต่อไปเรื่อยๆนะครับพอขึ้นบวกห้าบวกหกเนี่ย แข็งแกร่งก็จะเปลี่ยนมาเป็นเกรด B แล้วนะเห็นไหมครับ ส่วนค่าพลังที่จำเป็นนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับแข็งแกร่งต้องสามสิบนะครับแล้วก็ชำนาญอยู่ที่สิบนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆที่จะเล่นสายนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นสาย Strength หรือค่าแข็งแกร่งเพียวๆเลยจะดีกว่าครับ ทีนี้มาดูการบิวนะครับเราจะบิวไปในทิศทางไหนดีนะครับมาดูตรงที่เท่าสงครามนะครับ ถ้าเพื่อนๆปรับเปลี่ยนให้เป็นมาตรฐานแบบหนาหนักนะครับเห็นไหมครับจากค่าระดับสเกลพลังจากแข็งแกร่งจากเกรด B จะขึ้นเป็นเกรด S เลยนะฮะ แม่มันถือว่าเป็นอาวุธดาบใหญ่ที่โจมตีได้ค่อนข้างแรงเลยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆมาสาย Strength เพียวๆนะครับจัดไปเลยครับหนาหนัก นะครับแล้วก็จะได้เป็น Tier S อย่างนี้ครับ คือลักษณะมันอาจจะดูไม่สวยงามแต่มันดูโหดนะครับแล้วก็ด้วยสเกลพลังอยู่ระดับเกรด S อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปใส่เท่าสงครามอะไรที่เพื่อนๆอยากให้เป็นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ moveset ธรรมดาทั่วๆไปดาบใหญ่นะครับก็กระโดดฟันกระโดดกดฟันหนักหรือ อาร์ สอง นะครับ แบบนี้ฮะ อืมก็จะฟันลงไปนะครับ มันก็ไม่มีอะไรเนาะส่วน ตัวนี้จะเป็น ปุ่มโจมตีพิเศษหรือทักษะ skill นะครับก็จะเป็นยันพื้นเสยขึ้นไปอย่างนี้นะครับเป็นการชาร์จพลังแล้วก็ พอเราชาร์จปุ๊บเรากด อาร์ สอง มันก็จะเป็นฟันเสยขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆที่เล่นสายดาบใหญ่ก็คงจะรู้กันดีอยู่นะว่าอาวุธพวกนี้มันโจมตีแบบไหนนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ถือก็เหมือนกันก็ ค่าความต้องการของพลัง อ่า strength ผมก็ยังไม่ถึงเลยนะก็แต่ว่าเอามาตีบวกแล้วก็หวดให้เพื่อนดูนะครับว่ามัน เกรดมัน tier มันปรับเปลี่ยนขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็มันอยู่ในไอเทม tier S อย่างเงี้ยคือไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะเรื่องความโหดของมันเนี่ยสุดๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นอาวุธสาย Great Sword หรืออาวุธดาบใหญ่นะครับ ก็หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ ก็เอาใจช่วยเพื่อนๆนะครับ ให้ลงไปหาใน dungeon นะครับ ถ้าดูจากในคลิปก็จริงๆแล้วอ่ะผมก็ลงหาสักประมาณ สิบ กว่ารอบได้นะครับ ก็จะได้เป็นไอเทมชิ้นนี้มานะครับ แต่ว่าตัดมาให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเกม Elden Ring นะครับ แล้วก็ค้นพบไอเทมที่ชอบอาวุธที่ใช่นะครับ สำหรับเทปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ส่วนเทปหน้าจะเป็นอะไรอย่างไรนั้น รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ